¡Gracias! ขอสาบคานาขอบคุณชามีมาจาบซอมาแล้วได้มาพบคน i so ស្រូវាន់ เอาไปแล้วบอออะไรนะอะไรปล่อยไฟเอาเข้าหอเราจะบ่มหยั่งไปแม่